สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาสอนนะครับวิธีการ hard reset ของ เครื่องบันทึกนะครับ เครื่องบันทึกของ dahua นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับ เครื่องใครนะครับที่ติดแบบนี้นะครับ หรือว่าติดรหัสนะครับ ให้เรามาที่นี่เลยครับ ให้เรามาที่เครื่องนะครับ เปิดฝาเครื่องนะครับ เปิดฝาเครื่องออกนะครับ และทำการถอดสายไฟออกนะครับ เมื่อเราทำการถอดสายไฟของอะแดปเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเรา จะ มองเห็นนะครับ อันนี้ จะเห็นสวิตช์นะครับ อันนี้คือสวิตช์ DIP switch นะครับ เป็นสวิตช์สำหรับการ hard reset ของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรากดปุ่มแช่ไว้นะครับ กดปุ่มแช่ไว้อย่าปล่อยมือนะครับ ใช้เวลาประมาณ 15 วินาที แล้วให้เราเสียบสายไฟนะครับ เสียบสายไฟ หลังเครื่องได้เลย เมื่อเราเสียบสายไฟเสร็จแล้วนะครับ เราจะรอ เวลานะครับ ประมาณ 15 วินาทีนะครับ มันจะได้ยินเสียงตี๊ดนะครับ ตี๊ดตี๊ดยาวๆนะครับ นี่นะครับ เสียงตี๊ดยาวๆนะครับ แล้วเราก็ปล่อยมือนะครับ แล้วก็ถอดสายไฟออกนะครับ หลังจากนั้นให้เราเสียบสายไฟเข้าไปครับ หลังจากที่เรากด Hard Reset แล้วนะครับ เครื่องก็จะเข้าสู่หน้า ระบบใหม่นะครับ เหมือนกับการคืนค่าโรงงาน เราก็ตั้งค่าใหม่นะครับ เหมือนกับเราซื้อ กล้องวงจรปิดเครื่องบันทึกตัวใหม่เลยนะครับ ระบบกำลังทำงานนะครับ รอสักครู่นะครับ เราก็จะตั้งค่าใหม่ ตั้งค่าวันที่ใหม่ นะครับ นี่นะครับ เหมือนซื้อเครื่อง ใหม่ ๆ เลยนะครับ เราก็ next นะครับ เลือกประเทศเลือกภาษาเลือก เวลาได้เลยนะครับ แล้วก็เพียงเท่านี้นะครับ การ Hard Reset ของ dahua ซีรีส์5ซีรีส์4นะครับ